สวัสดีครับ พี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ ผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูนะครับต้มไก่บ้านนะครับเนาะ ก็มาพ่อพี่น้องมากินนำกันนะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับ เจ๊น้อยร้อยเอ็ดที่สนับสนุนไก่บ้านในมื้อนี้ เป็นไก่บ้าน นุ่มๆไก่บ้าน นุ่มๆบ่นุ่ม มาเบิ่ง <laughs> นะครับเป็นชิ้นส่วนแยกเนาะอันนี้ก็เป็นปีกไก่นะครับเนาะ เฮาก็มีใส่เทิงบักพริกเทิง ใบบักกูดเทิง อันบักเขือเทศนะครับ มา เดี๋ยว เอาจักน้องลองเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ไก่นะครับเนาะ เดี๋ยว <laughs> เนื้อหอมแซ่บนะครับเนาะ ไก่บ้านเฮา ครับแซ่บพี่น้อง เดี๋ยว ผม บักเขือเทศเนาะ มะเขือเทศ อร่อยครับพี่น้องแซ่บๆ มะเขือเทศนะ ผมเวลาต้มไก่แล้วมักใส่มะเขือเทศนะครับ มัน สิรสชาติอร่อยแซ่บอีกแบบนึง นะครับเป็นอันเฉพาะสูตรเฉพาะ ไปเบิ่งปีกนะครับเนาะกินปีกไก่ มันไก่บ้าน บ่หยาบครับ นุ่มแซ่บ พอดีกำลังพอดี ซ้ำนี่ กินแซ่บๆเลย มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ครับ อย่าดีที่กันเด้อ <laughs> ฮะ แต่แหนนะแซ่บดีพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอรรถรสในการกิน มาลองเบิ่งส่วนหน้าอกนะครับหน้าอกอกไก่ สีกหนังกินก่อน หนังไก่ยั่วๆ แซ่บไปเลยครับพี่น้อง น้องพี่น้องเนื้อโอ้ยเนื้องามคัก ไก่วัยรุ่นเพิ่น <laughs> เนื้อกำลังกิน แซ่บนัวพอดี น้ำก็แซ่บ เดี๋ยว จั่งใดผู้ใดก็ มากินนำกันนะครับเด้อ หรือให้ผมไปกินนำบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้กินนี่ผมเฮ็ดกินเองกัน แซ่บครับผม ฝีมือต้มไก่บ้าน สดน้ำน้อยเนาะ พี่น้อง แซ่บๆครับ กินแบบนี้ครับพี่น้องยังแซ่บ บ่ต้องตัดดอกเอาไปท่อนๆใหญ่ๆเลย นัวแซ่บครับ เนื้อมันพลอย มันเป็นไก่วัยรุ่น กะ นะครับเนาะไก่บ้านแซ่บๆนัวๆนะครับเนาะกะ ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับเนาะ